สวัสดีทุกคน สวัสดียามดึก วันนี้ก็ลดหุ่นวันที่3เพิ่งตีแบตเสร็จ วันนี้ทาน สับปะรด เบาๆ ตีแบตเสร็จ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ตีตั้งแต่6 โมง ตีมาราธอน แต่ พอลดหุ่นแล้วการตีแบตมันก็ drop ลงอะ หมดแรงเร็ว วันที่3แล้ว เป็นกำลังใจด้วยนะ ใครที่เข้ามาดู คลิปชม คลิป ก็ฝากกดหัวใจด้วยทาง TikTok แล้วก็กดติดตามให้ด้วย แล้วก็ส่วนทาง YouTube ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะทำคลิปให้ดูทุกวัน ก่อนที่จะให้คนอื่นรักเราอ่ะ เราต้องรู้จักรักตัวเองก่อน เมื่อก่อนนะเคยทำได้ น้ำหนัก60ตอนนี้น้ำหนัก ตอนโควิดน่ะน้ำหนักน่ะ83 84ตอนที่ชั่งล่าสุดรู้สึกว่าตอนนี้จะ78แต่จะลด ตั้งเป้าไว้ลดอยู่ให้เหลืออยู่ที่ประมาณ65ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆ มีคนกดไลค์กดติดตามเยอะๆ ก็จะได้มีกำลังใจในการแบบ ลดหุ่น ทุกคนก็ส่งเสริมด้วยกดติดตามให้หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้มีกำลังใจ วันนี้ตีแบตเหนื่อยมาก เนี่ยทำคลิปเสร็จเนี่ย ยังมีธุระอีกนะเนี่ย จะต้องคุยโทรศัพท์แบบยาวมาก เป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักให้เพื่อนอีก วันนี้คงไม่ได้นอน